สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่ติดตามช่องดำยางดีดนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเรื่องของหนังสติ๊กนะครับ ก็ คลิป ก่อนๆมานะครับ ผมเคย เกริ่นไว้นะครับ ว่าผมจะเอายางนะครับ ยางตัวแรงสูตรบ้าพลังนะครับ มา ทำการยิงกระป๋องอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พอดี มีโอกาสนะครับ ได้กระป๋องแข็งมาแล้วนะครับ ก็จะมาทำการ ทดลองยิงให้ดูนะครับ วันก่อนก็ลองแล้วครับยังไม่ ได้ยิงกระป๋องกำลังดึงครับยางขาดพอดีนะ วันนี้ก็เลยจะขอแก้มือนะครับ เดี๋ยวลองยิงดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาสรุปกันทีหลังนะครับ ผมจะยิง2ครั้งนะครับ ยิง2ครั้งนะ โอเคเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ว่ามันจะดันได้ถึง กระป๋องครึ่งไหมนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับจริงๆแล้วการเล่นหนังสติ๊กมันก็มีเรื่องของอันตรายด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ โอเคนะ เวลาเราจะยิงนะครับ หรือเวลาเราเทสลักษณะนี้นะต้องจับลูกกระสุนให้มั่นนะครับ เพราะว่าอย่างเคสที่ผมยางเคยขาดนะครับ มันถ้าเรามือเราเผลอหลุดนะ มันจะเด้งโดนมือนะอันตรายนะครับ อันตราย โอเค เอาลองดูครับ ลองดูครับ โอเคนะครับ ตัวแรกผ่านทะลุนะครับ กระป๋องที่สองแค่บุบนะครับ ผมจะลองอีกครั้งนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่ง ขออีกทีครับ ใช้ลูกกระสุนใหม่เลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคยิงครั้งที่สองก็ ทะลุแค่ป่องเดียวเหมือนเดิมนะครับกระป๋องแค่สองแค่บุบนะครับ มาสรุปกันนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูกระป๋องนะครับ กระป๋องที่ผมยิงนะครับ ครั้งแรกกระป๋องแรกนะครับ ทะลุหนึ่งนะครับทะลุหนึ่ง ครั้งที่สองก็ทะลุหนึ่งกระป๋องนะครับ กระป๋องที่สองไม่เข้านะครับ แค่บุบเนาะ ครับอย่างที่ ผมเคยเกริ่นๆมาก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องของ ถ้าเป็นหนังสติ๊กประเภทที่เราจับง้างดึงเนี่ยครับ โดยส่วนมากแล้วความเร็วที่ทำได้ที่เห็นพี่ๆหลายท่านที่ทดลองไว้แล้วก็ต่างประเทศทดลองไว้เนี่ย มันจะทำความเร็วได้ประมาณ100นะครับ100กว่าๆ100ต้นๆฟุต per sec นะครับไม่ถึง150 ฟุต per sec นะครับ ดังนั้นถามว่า100ฟุต per sec เนี่ยถ้าเป็นพูดถึงหนังสติ๊กประเภทที่เราจับดึงง้างประเภทนี้นะครับถือว่ามันเป็น ถือได้ว่ารุนแรงพอสมควรนะครับการยิงกระป๋องทะลุหนึ่งกระป๋องนี่ ถ้าเอาไปยิงสัตว์ยิงนกยิงหนูยิงปลายิงอะไรเงี้ยครับ มันถือว่า ใช้งานได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถือว่าแรงมากนะครับเรื่องของหนังสติ๊กนะ อย่าเอาไปยิงนะครับอย่าเอาไปยิงใส่คนนะอันตรายนะครับ ยางตัวนี้นะครับเป็นยางสูตรแรง ที่สามารถยิงทะลุขวดน้ำอัดลมได้ 1.5 ลิตรใส่น้ำเต็มได้ทะลุนะครับ ถ้าเราเอาลักษณะของลูกกระสุนเหล็กแบบนี้นะครับถ้าเราไปยิงขวดน้ำอัดลมเนี่ยมัน ด้วยลักษณะของลูกเหล็กเนี่ยครับมันมีความเปรียวนะครับเปรียวแล้วก็ ถ้ายิงขวดพลาสติกขวดพลาสติกมันมีความเหนียวนุ่มนะมันก็จะสามารถทะลุไปได้นะ แต่พอมาใช้กับกระป๋องที่มีเนื้อโลหะที่มีลักษณะแข็งแบบนี้นะครับ มันจะเกิดแรงต้านนะครับค่อนข้างสูงดังนั้นมันจึงเป็นปกติที่ มันจะสามารถผ่านไปได้แค่กระป๋องเดียวนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ มาแก้มือนะครับเอายางตัวแรงนะครับยางหัวยาง25มิลด้วยนะครับตัวนี้ ยิงทะลุกระป๋องแค่กระป๋องเดียวนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรนะครับแค่เกิดความสงสัยแล้วก็เราก็อยากรู้นะครับแล้วก็เอามาลองยิงมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะสำหรับผมเพราะว่าผมจะทำลักษณะแบบนี้ค่อนข้างบ่อยบางที ผมจะตัดยางบางทีผมได้ยาง 0.45 มาผมก็จะตัดแล้วมาลองยิงดูผลมันจะเป็นยังไง ยาง 0.5 0.6 อะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ สรุปนะครับ การใช้ยางเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ยางแข็งนะเพราะว่า ถ้าใช้ยางแข็งเกินไปมันกระด้างนะครับมันแรงนะครับแต่มันกระด้าง การใช้ยางอ่อนนุ่มนะครับมันส่งกระสุนได้ดีนุ่มดึงง่ายนะดีกว่านะครับอันนี้เป็นความ เห็นคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเพราะว่าแต่ละท่านอาจจะมีสไตล์การยิงหรือความชอบที่แตกต่างกันออกไปดังนั้นผมจะไป ฟันธงหรือไปตัดสินใจแทนทุกคนก็ไม่ได้อันนี้เราก็ เลือกเอาตามความชอบและความเหมาะสมของเราเองนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวกันหน้าเจอกันอีกครับสวัสดีครับ